โหปลาเยอะเลย ลูกปลาคาร์ฟ นี่ทุกคนพี่กู๊ดมาเลี้ยงอาหารปลา ดูปลาที่เยอะแยะเลยอะ
ว้า
ปลาเยอะไหมพี่กู๊ด
เยอะ
นี่ โอ้มีพลิกมือด้วยโอ้โหดูปลาสิ เยอะมากอะ
เต้นให้ปลาดูด้วย อย่าไปเข้าไปใกล้ยืนไกลๆพอ
ต้องเกาะคอไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่กู๊ดหล่นเราอยู่กันที่นี่เลยเกาะยวนที่ท่องเที่ยวของนครสวรรค์มีน้ำตกด้วยเห็นไหมปลาคาร์ฟเยอะมากเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกขยับมาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวตกโอ้ย จับเสื้อไว้
ด้วย
โอ้โหปลาเยอะเลย
น้ำตกอยู่นี่
ไหนน้ำตกอยู่ไหน
อยู่นั่น
โอ้นั่นคือน้ำตกนี่เอง ปลาเยอะไหมพี่กู๊ด ปลาเยอะมากน้ำกระเด็นใส่หน้าแล้ว
ว่าหายแล้ว
ฮะ
ให้เลยให้อาหารเขาเลย
โอ้โห พี่ปลากระเด็นน้ำใส่กู๊ดเต็มเลยอ่ะ
เจอน้ำตก
โอ้น้ำตกเลยเห็นไหมน้ำตก ดู เห็นไหมตอนนี้ให้อาหารอ้าว อาหารปลาหล่นหมดแล้ว
นี่เบ๊เบ๊
เย้ โอ้ยโอ้ย ปลาดีดน้ำอีกแล้วพี่กู๊ด
ปลามันหิวว่ะลูก
ปลาดีดน้ำใส่พี่กู๊ดอีกแล้ว เรียกแหละพี่กู๊ดไม่ให้สักทีอ่ะ ว้าว พี่กู๊ดรอด้วย พี่กู๊ดไปไม่รอกันเลยรอด้วย พี่ตาวิ่งตามพี่กู๊ดก่อน โอ้โหไม่หยุดรอกัน โอ้โห อะไรเนี่ย หุ่นโคมไฟนี่นะ ใช่ไหมหุ่นโคมไฟ อันนี้ตัวอะไรเห็นไหม
มาการ
ตัวอะไรนะ
มาการแม่
โอ้โหมังกรแม่
มาก็ตัวอยู่
รู้อีกตัวนึงเหรอ
มาก็ตัวอยู่นี่
เหมือนกับว่า
มาก็เก๋ก็อยู่นี่
โอ้โห อันนี้มังกรเก๋โอ้โห อันนี้มังกรเก๋มังกรอีตาเองนะ ว้าวสวยเลย
บิงบิงบังบิงก่อนเร็ว
บรรยากาศดีมาก
บิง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 
อุ้ยมีไฟด้วย <laughs> โอ้โหมีเต้นโชว์มังกรด้วย
บิงบิงเร็วบิงบิงเร็ว
<laughs>
พี่พี่มา
พี่วิ่งเล่นไงลูกเห็นไหมพี่วิ่งเล่น
วิ่งได้แต่ระวังชนกันนะลูกโอเคไหมบิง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 อ่ะนี่พี่ก็เต้นนู่น ทางนี้ลูกทางนี้
โอ้ เห็นไหมมีมังกรตัวใหญ่ด้วยอ่ะมีมังกรหลายสีเลยนี่
สะพานไหม
นี่
ไม่มีปลาลูก
มีสะพานด้วยมีสะพานไฟด้วยมีสะพานด้วยไป ยักษ์ครับ รอด้วย รอด้วย รอ นี่ทางนี้ลูก เลยนี่ ว้าว พี่กู๊ดก็วิ่งอย่างเดียวเลยนะไม่รอกันเลยนะ รอด้วย โอ้ เฮ้ย เหนื่อยไหม <laughs> พอหรือยัง
อย่า ไป ไปหิว
อ้าวเทอาหารปลาหน่อย
นู่นไป ให้ตรงนี้หมดแล้วนะ
โอเค อ่ะ
นี่มาให้ตรงนี้ดีกว่า
นี่โหตรงนี้ก็มีปลาทุกคนดูสิ เห็นไหม
ตอนนี้จะมีปลาเยอะนะ
โอ้ตรงนี้ก็มีปลาเยอะนะดูมีปลาด้วยเอาพี่กู๊ดให้อาหารปลา
หมดแล้วนะ มันเป็นตรงโขดหินน่ะ
โอ
เป็นตรงโขดหินได้
้ ดูสิให้อาหารปลาได้ทุกที่เลย บนสะพานก็ให้ได้เห็นไหม เนี่ยมีปลาเยอะเลยสะพานก็ไม่น่ากลัวด้วยมีราวเรียบร้อยเลยเห็นไหม ว้าว
เทให้เขาไปเลยลูก
โอเคไหมพี่กู๊ดอยู่ทางนู้นเป็นไงบ้าง โอเค พี่กู๊ดปลาพยายามนี่มาให้ใกล้ๆนี่
นี่มาให้ตรงเก๋นี่โยนให้ตรงเก๋ มันเลยแล้วมันไม่ถึงไง
เอา
ปลาก็ไม่ถึง
ว้าไม่ถึงอะลูกเปลี่ยนที่ดีกว่าปะ
โอ้ยร้อน อย่าไปขวาง ไม่ขวางเขา
จะให้ตรงนี้เหรอตรงนี้ก็ให้ได้ให้แรงๆนะ ฮึบฮึบฮึบ
ขา
ถึงไหม
ถือ
ถึงชอบไหมครับ ชอบเลี้ยงปลาเหรอ โอเค รอด้วย เดี๋ยวปลาหกนี่ถึงแล้วถึงที่ให้แล้วตรงนี้ก็ให้ได้ครับ
อันนี้ให้ได้
ใช่ตรงนี้ให้ได้ตรงนี้ให้ได้
โยนเลย
บอกแม่จับกูหน่อย นี่ปลาเต็มเลยทุกคน ดูสิ ปลาจะขึ้นมาหาแล้วว่า ฮะ ดูสิทุกคน ตรงนี้ก็มีปลา มีปลาทุกที่เลยอะ
ไม่ขึ้น
ปลาสวยๆทั้งนั้นเลย
ไม่ขึ้น
อะไรนะ
เพราะไม่ขึ้น
ปลาไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นมา
โอ้อาหารก็ไหลลงไปหาปลาเห็นไหมเห็นที่ปลาป่ะ ที่ปลาก็กินอยู่เนี่ย เยอะแยะเลย โอ้
ปลา
เฮ้ยตัวอะไรอะทำไมตัวใหญ่จังอะ
ปลาดุก
ไม่ใช่นั่นนะตัวขาวๆอะ โอ้เอาปลาดีดน้ำอีกแล้วปลาดีดน้ำใส่พี่กู๊ดอีกแล้ว ระวังปลาดีดน้ำใส่นะ นี
อะไรเด่อร์
ที่นี่เรียกว่าคลองยวนชวนรักนะ เช็ดมือ เช็ดหน้าด้วยเลยเหรอ
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวแม่เช็ดมือให้ก่อนนะ
ปั๊มน้ำเหรอ เสียงปั๊มน้ำ
วิ่งเร็วมากคืออะไร
ไปติไป
ต่อไปจะไปซื้ออะไรครับ
ซื้อไปสิ
โอเค
ซื้อของเล่น
ซื้อของเล่นฮะ
ไม่ แท็กซี่ได้ไป
ขึ้น
นู่นมีไฟด้วยเห็นไหม เอ้า พี่กู๊ดรอด้วย รอด้วย มีกำแพงไฟเป็นปลาติดไฟด้วยว้าว เท่จังเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วย หมาเห็นไหมได้ยินเสียงหมาไหม รอก่อนรอก่อนเสียงหมามา นี่วิวดีมีน้ำตกน้ำตกก็มีไฟด้วยเปลี่ยนสีได้ด้วยนะทุกคน <laughs> อยากจับน้ำตกเหรอ โอเคไปกลับบ้านได้ โหขึ้นลงได้หลายทางมากอ่ะที่จอดรถก็กว้างนะ
ซุปเปอร์ซื้อตัวไหน
ไปเดี๋ยวไปซื้อเป๊ปซี่กันเอามอเตอร์ไซค์มาเที่ยวกันนะพี่กู๊ดวันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันนะ
คลองยวน
โคยอน
ของยวนชวนรัก
ใช่โคยอนโคชันยะ
<laughs>
โคโจ ชูละ
โอเค บ๊ายบายก่อนครับลูกบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบา ย
ด้วยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ